มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรี ก่อตั้งขึ้นเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และกระจายฐานบริการระดับอุดมศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปสู่อุตสาหกรรมในเขตภาคตะวันออก รวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนาการฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ แก่ชุมชนและภาคอุตสาหกรรม ปัจจุบันได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม เน้นการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการจัดการ ที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาและบูรณาการองค์ความรู้ เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและองค์กรต่างๆ ตามปรัชญาของคณะ สร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีหลักสูตรที่มีความเป็นสหวิทยาการ รวมถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ทำให้บัณฑิตของคณะมีความรู้ความสามารถและศักยภาพในการคิดค้นออกแบบ ควบคุมงานด้านการผลิต ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ โดยมี สี่ ภาควิชา คือ ภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาควิชาการจัดการอุตสาหกรรม ภาควิชาการออกแบบและบริหารงานก่อสร้าง และภาควิชาวิศวกรรมเกษตรเพื่ออุตสาหกรรม นอกจากมีการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพแล้ว ยังส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างบัณฑิตให้มีอัตลักษณ์ คิดเป็น ทำเป็น